เราก็เอาตรงนั้นได้เลยแต่ถ้าเรามาถามกันทุกคนก็จะแสดงตามความเห็นความรู้ความจำที่ตนเองแต่ละคนแต่ละท่านไปสะสมมาเนาะ
ครับ
ถ้าเราจะเอาเป็นมาตรฐานกลางนะผมขอขอเอาเป็นตัวอย่างท่อนเดียวเนาะเรื่องของปัญญามรรคนะสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ
ครับ
ทุกคนทุกคนลอง ลอง อดใจฟังตามนิดเดียวนะอ่า
ครับ ทิฏเอาทิฏฐิกับสังกัปปะครับ
อ่าถ้าจะไปเปิด ถอยถอยหลังออกไปหน้าห้องไปเปิดดูไปพร้อมๆกันก็ได้นะครับ ผู้เจ้าตรัส ไว้ในอริยมรรคมีองค์แปดว่าหันทะมะยังอริยะถังไขกะมัคคะปาถังพนามาเซ อายะเมวะอริโยอถังคิโกมัคโคหนทางนี้แลเป็นหนทางอันประเสริฐซึ่งประกอบด้วยองค์แปดเสยยะที่ทางได้แก่สิ่งเหล่านี้คือสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบสัมมาสังกัปโปความดำริชอบสัมมา วาจาความพูดจาชอบสัมมากัมมันโตการทำการงานชอบสัมมาอาชีโวการเลี้ยงชีวิตชอบสัมมาวายาโมความภาคเพียรชอบสัมมาสติความระลึกชอบสัมมาสมาธิความตั้งใจมั่นชอบน่าขึ้นตรงนี้ กะตะมาจะภิกขเวสัมมาทิฏฐิ
ครับ
ดูก่อนภิกษุทั้งหลายความเห็นชอบเป็นอย่างไรเล่า ยังโคภิกขเวทุกเขยานังดูก่อนภิกษุทั้งหลายความรู้อันใดเป็นความรู้ในทุกข์ ทุกขสมุทัยเยยานังเป็นความรู้ในเหตุให้เกิดทุกข์ ทุกขนิโรเทยานังเป็นความรู้ ในความดับแห่งทุกข์ ทุกขนิโรธคามินิยาปฏิปทายะ ญาณังเป็นความรู้ในทางดำเนินให้ถึงความดับแห่งทุกข์อายังวุจติภิกขเวสัมมาทิฏฐิดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันนี้เรากล่าวว่าความเห็นชอบ กาตโมจะภิกขเวสัมมาสังกัปโปดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความดำริชอบเป็นอย่างไรเล่าเนกขัมมะสังกัปโปความดำริในการออกจากกามอัพยาปาทะสังกัปโปความดำริในการไม่มุ่งร้ายอวิหิงสาสังกัปโปความดำริในการไม่เบียดเบียนอายังวุจติภิกขเวสัมมาสังกัปโปดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันนี้เรากล่าวว่าความดำริชอบนะ ทีนี้ก็สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะเนี่ยมีคำอธิบายที่เป็นพุทธดำรัส ไปจนครบทุกข้อนะครับถ้าจะเอาเป็นหลักก็ต้องเอาอันนี้ นะถ้าใครอธิบายตรงตามนี้ก็สาธุไม่ตรงตามนี้ก็แสดงว่าท่านไปพลิกแพลงเพิ่มเติม
ครับ
อ่าอันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับเริ่มต้นประมาณนี้
อ๋อครับผมงั้นสองข้ออ่าสมมติสมมติสรุปแล้วอ่าสรุปว่าในในความ อ่า สัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบเนี่ยคือเห็น อ่าเรื่องของทุกข์เห็นรู้ว่ารู้ว่าทุกข์เกิดอย่างไรแล้วก็เห็นของทางดับทุกข์อย่างนั้นใช่ไหมครับเรื่องของความเห็นชอบ
คือเห็นอริยสัจสี่
อาจารย์วีระ ครับ
สัมมาทิฏฐิ ความเห็นถูกต้องหรือเห็นชอบคือเห็นตามอริยสัจสี่นั่นแหละเป็นสัมมาทิฏฐิ
เห็นให้ถูก โอเคครับผม นั่นนั่นคือความเห็นเห็นให้รู้ เอ่อเห็นให้รู้ว่าอะไรคือทุกข์อะไรที่จะเป็นเหตุแห่งทุกข์เห็นเรื่องของอริยสัจสี่นั่นนั่นคือความหมายของคำว่าความเห็นชอบ
ถูกต้อง
ครับผมโอเคครับผม
ทีนี้ความความดำริชอบก็สั้นๆผมย่อให้ฟังสั้นๆว่า
ครับ
ความดำริชอบนี่คือดำริออกจากกามดำริออกจากความพยาบาทดำริที่จะอยู่อย่างไม่เบียดเบียนนะ ซึ่งอันนี้จริงๆลึกๆขยายก็คือมันไปตรงกับสติปัฏฐานสี่เลย นะดำริออกจากกามคือออกจากความยินดีดำริออกจากความพยาบาทคือออกจากความยินร้ายดำริที่จะอยู่อย่างไม่เบียดเบียนอยู่ตรงกลางคืออยู่อย่างอุเบกขา เอออันนี้มันสอดคล้องกันอย่างนี้ นะฮะสองอันปัญญามรรคสองข้อ
อืม อ่าทีนี้ถามต่อทีนี้คำว่าดำริคำเดียวเนี่ยแปลคำดำริคำเดียวนี่แปลว่าอะไร
ดำริแปลว่าคิดภาษาไทยง่ายๆแปลว่าคิด
อ๋อ แปลว่าคิดอ๋อ
ครับ คิดนึกคิดนึก
คิดที่จะออกอ๋อ
จริงๆเขาบอกว่าคิดแต่ต้องว่าคิดนึกนะดำริเนี่ยมันเอาอดีตมามานึก
คิดนึก
เอาอนาคตมาคิดนะ มีสองอย่าง
พิจารณานึกว่าเราจะไม่เบียดเบียนใครนึกว่าเราอยากจะออกจากกรรมนึกว่าเราอยากจะหลุดพ้นนึกคือดำริคือความนึกความคิด โอเคครับ สรุปว่าความหมายก็คือคำว่าดำริเนี่ยคือนึกคิดเห็นในสิ่งที่ถูกในสิ่งที่เอ่อควรจะทำ อย่างนี้ใช่ไหมครับ
สามอย่างนะครับไม่ใช่ไม่ใช่คิดไปอย่างอื่นนะคิดอันที่คิดนึกอันที่หนึ่งคือออกจากกามความยินดีคิดนึกอันที่สองคือออกจากความพยาบาทความยินร้ายคิดนึกอันที่สามคือจะอยู่อย่างไม่เบียดเบียนคืออยู่อย่างอุเบกขาวางเฉยต่อทุกการกระทบสัมผัสเนาะ
ครับ โอเคครับผมครับขอบคุณครับเอ่อผมไปที่อาจารย์จานิดนิดหนึ่งครับอาจารย์จานิด อาจารย์จานิดอ่าที่ฟังคำอ่าอธิบายคำแปลมาอ่าอยากฟังความเห็นอาจารย์จานิดอีกนึงว่าโอเคครับแนวทางนี้คือถูกต้องแล้วใช่ไหมครับเราจะได้มีเครื่องการันตี
ตามนั้นแหละ แต่จะสรุปสักหนึ่งนาที
ได้ครับได้ครับ
พูดถึงสัมมาใช่ไหม
เอ่อเอ่อเรื่องของหมวดปัญญาสัมมาทิฏฐิกับสัมมาเอ่อสังกัปปะสองตัวก่อนเอาเรื่องของหมวดปัญญาเนี่ยความหมายของการเห็นชอบกับความหมายของการดำริชอบเนี่ย
เอาเอา
เราเห็นอะไรดำริอะไรอย่างเงี้ยครับ เชิญครับ แล้ว
เอา
อาจารย์วีระก็ได้ให้ความหมายว่าการดำริชอบคือเรื่องของการเอ่อนึกคิดที่จะออกกาออกจากกามออกจากการพยาบาทออกจากการเบียดเบียนครับผม
นั่นแหละตามนั้นแหละ เพียงจะเพิ่มเติม
ครับเพิ่มเติมได้เลยครับ
ดำริแปลว่าคิด ดำริแปลว่าคิดจะออกออกจากสามตัวที่ไปจะเอาออกจากสามสามองค์สามสามนั่นแหละ สาม สามอย่างในสัมมาสังกัปปะแหละดำริคิดจะออก
ครับ
ดำริตัวนั้นมีตัวคำว่าวิตกไปด้วยนะองค์ธรรมก็คือตัววิตก
ครับ
วิตกก็คือตึกนึกคิดนั่นแหละณตรงนั้นนะ คิดที่จะออก ออกจากไหนออกจากกามออกจากพยาบาทออกจากการเบียดเบียนมันมีตรงข้ามใช่ไหม ตรงนั้นน่ะมันมีตรงข้ามกันทั้ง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 สามทั้งสามอย่างนั่นแหละนะครับตรงนั้น
ครับ ครับ
สมาสังกัปปะก็แค่นั้นแหละ ทีนี้ก็ที่เหลือก็ปฏิบัติเอา นะครับสังกัปปะนะ
ทีนี้ ทีนี้ทีนี้กลับไปกลับไปความหมายอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมจะได้เขียนสัมมาทิฏฐิ
เอาสองตัวเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้แล้วรู้รู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวเสียเวลา
นะครับสัมมาทิฏฐิว่าเห็นชอบ โอเค
สัมมาสังกัปปะก็ตรงข้ามกับกับเมื่อกี้แหละดำริ อธิบายดำริคำศัพท์คือคิดที่จะออก
ครับ
ตัวคิดเป็นตัววิตก ใช่ไหมเป็นองค์ธรรมของ
ครับ
ของสังกัปปะ ออกทั้งสามเอาจบไปสัมมาสังกัปปะที่เหลือฝึกเอา
ครับ
แล้วก็สัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิก็ ตรงข้ามกับมิจฉาทิฏฐิ มรรคมีองค์แปดมีสัมมาแปดแล้วก็มีมิจฉาแปด เพราะฉะนั้นเรา คิดถูกเป็นสัมมาทั้งแปด มันก็ถูกแหละที่พูดเมื่อกี้นะ
ครับ
แต่รวมนี่รวมสรุปเอาถ้าตรงข้ามก็เป็นมิจฉา
มิ
สัมมามรรคกับมิจฉามรรค
มิจฉาแปดมีอะไรบ้างอาจารย์มิจฉาแปดมีอะไรบ้าง
ไม่ต้องอะเขารู้ เขาเขารู้กันหมดแล้วแหละ ตรงข้ามกันแหละ สัมมาทิฏฐิก็เป็นมิจฉาทิฏฐิตรงข้ามกัน
โอเค
มันเป็นธรรมคู่เพราะฉะนั้น
ครับ
ปฏิบัติสัมมาปฏิบัติสัมมาได้หมดก็มิจฉาก็หายไปเองคือคิดถูกกับคิดไม่ถูก
อ๋อโอเคครับ
เห็นถูกเห็นไม่ถูกใช่ไหมมันตรงข้ามกันตรงนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นไอ้มิจฉามันก็เป็นมรรคเหมือนกันนะมิจฉามรรค
ครับ
ผลก็คืออบาย ผลก็คืออบายแต่ถ้าเป็นสัมมามรรคผลก็เข้าสู่พระอริยะ นะครับตรงนั้นน่ะแล้วก็มาจุดหนึ่งที่อาจารย์เวลากล่าวไปแล้วที่มีในพระสูตรอ่านให้ฟังที่เรียนที่ไปปิดไว้หน้าห้องนะ
ครับ
ตรงนั้นก็ต้องไป เห็นถูกในเรื่องของทุกข์สมุทัยนิโรธไอ้มรรคพูดไปแล้วใช่ไหม
ครับครับ
ทุกข์ก็คืออะไรนี่นี่ทุกข์ นี่ทุกขอริยสัจนี่สมุทัย นี่ทุกขสมุทัยสัจนี่ทุกขานิโรธสัจนี่คำเต็มนะแต่ส่วนมากพูดไม่ครบ
ครับ
เราบอกนี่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 เป็นสัจจญาณ
ครับ
นี่รู้จักยังพอทุกข์เกิดขึ้นนี่แหละทุกข์ นะอย่างเงี้ยนะกำหนดตัวนี่ซะก่อน นี่คือสัจจญาณ
นี่ที่หมายความว่านี่นี่ที่เขียนหอนอมันไม่อีนี่หรือว่านออีนี่
นอนอ ไอ้นั้นมันต้องไปใช้แล้วยืมหนี้ยืมสินเข้ามานั่นแหละมันคนละหนี้คนละหนี้ไปหนี้ตัวนั้นก็
อ๋อ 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 นอสระอีไม่เอก
มันต้องเป็นหนี้เข้าไปดิหอนออีนี่ไม่โทนี่ยังเป็นหนี้ไปใช้เขา
อ๋อ อ๋อนี่คือตัวตัวชี้
นออีนี่เอกหนี้
โอเคโอเคครับ
เออ คุณเห็นคุณเห็นอะไรที่เป็นทุกข์อะทุกข์กายทุกข์ใจแต่นี่ทุกข์ก็ดูเออทุกข์เป็นงี้เว้ยเออนี่แหละทุกข์
ครับ
บริบทก็คือชาติชรามรณะก็ว่ากันไป ตรงนั้นนะ
ครับ
แล้วก็พอมาทุกขะสมุทัยสัจ เหตุเกิดทุกข์เอาตัวตัณหาเป็นตัวตั้ง ตัวตัณหาเป็นตัวตั้ง นะ พระพุทธองค์กล่าวตัวตัณหาตัวตั้งตัดตัณหานะนอกจากนั้นก็เป็นลูกน้องลูกสมุนคือพวกโลภะ พวกโลภะพวกยินดีพวกพอใจกามราคะกามตัณหาใดๆก็แล้วแต่ในสายลูกน้องเขา ในสายลูกน้องเขาก็นี่นะ นี่สมุทัยสัจ ใช่ไหม เกิดมามีตัณหาได้เมื่อไหร่มีความยินดีพอใจเมื่อไหร่ก็นี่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  มันเป็นสัจจญาณ
ครับ
ใช่ไหมนิโรธก็นิโรธก็คือถ้าเรานิโรธต้องไปเจริญมรรค ลงไปเจริญมรรคก็เป็นสัมมามรรคแล้วก็ มาพอไปสัมมามรรคแล้วก็มา ตัดตัณหาได้ ตัดตัณหาตัวตัณหามันตัดไม่ได้นะ ตัณหาก็คือตัณหานั่นแหละมันตัดไม่ได้องค์ทำตัวตัวเขาเองตัดไม่ได้แต่ตรงไปตัดด้นความยินดีความพอใจความนันทิความเพลินเรื่องของราคะตัณหาพวกนี้กาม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 ทั้งหมดนั่นแหละ นะตรงนั้นแหละก็ต้องพอตรงนั้นเป็นเป็นสัมมาแล้วตรงนั้นเขาเขาก็ตัดได้เองแหละพวกสัมมาเป็น
ครับ
เป็นปัญญา แต่ปัญญาใช่ไหมแต่สองตัวที่สองสององค์ที่